สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการคัมภีร์พระใหม่กับผมอนุชาทรงศิริวันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการนี้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยง นะครับนะมาพูดคุยกันเรื่องพระเครื่อง เครื่องรางของขลังทั้งเก่าและใหม่องค์แรกเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรด้านหลังหลวงพ่อทวดรุ่นรวยล้นฟ้าของชมรมนักข่าวและช่างภาพพระเครื่อง
องค์แรกนะครับ
สร้างเมื่อปี ห้านะห้าแปดนะฮะ สร้างเมื่อปีห้าแปดนะครับ ส่วน นะอีกองค์หนึ่งนะอีกองค์หนึ่งเป็นหลวงปู่ท้วมเขมจาโลเป็นพระขุนแผนศรีสุวรรณนะครับพิธีปลุกเสกปีห้าแปดเหมือนกันนะครับที่โบสถ์ นะวัดศรีสุวรรณชนะ นะครับอำเภอชนะสุราษฎร์ธานีนะครับสองรายการนะครับสองรายการวันนี้นะพูดถึงนะรุ่นนี้นะครับ พูดถึงหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใครๆก็ นะก็ต้องบอกว่าพระพุทธนะพระพุทธรูปที่คนไทยนิยมไปกราบไหว้ขอพรเพื่อนผมเนี่ยนะครับเพื่อนผมมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยนำไปถวายเป็นลูกของหลวงพ่อโสธรทำไมต้องถวายเป็นลูกหลวงพ่อโสธรเพราะว่า มีโรคตอนเกิดมาเนี่ยนะสุขภาพไม่แข็งแรงมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเยอะแยะมากมายออดออดแอดแอดรักษายังไงก็ไม่หายนะครับนะเช้าดีเย็นแย่เช้าดีเย็นแย่ก็เลยใช้วิธีการไว้จุกฮะนะไว้จุกคนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่ลูกไม่สบายเนี่ยนะครับแล้วรักษายังไงก็ไม่หายเขาจะนะเขาจะไว้จุกฮะนะจะโกนขึ้นไปนะครับแล้วก็จะไว้จุกเนี่ยพอไว้จุกนะครับเขาก็พานะคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปถวายเป็นลูกของหลวงพ่อโสธรตั้งแต่นั้นมาหายฮะ หายจากอาการเจ็บป่วยแล้วก็ดีขึ้น ดีขึ้นแต่ว่าเวลาที่จะนาจะโกนเนี่ยจะต้องบอกกล่าวนะครับนาต้องไว้ไปจนกว่าอายุจะได้แล้วก็จะโกนออกนะครับจุก มีลูกเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยนะครับนาเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เขาไว้จุกให้ลูกเพราะว่าลูกออกมาตัวเล็กมากแล้วก็ไม่ค่อยสบายออดออดแอดแอดฮะ มีคนแนะนำว่าต้องไว้จุกก็เลยไว้จุกมาตั้งแต่เล็ก พอทำท่าทำทางพ่อบอกเดี๋ยวจะนะเดี๋ยวจะโกนจุกให้ไม่สบายฮะ ถ้าเอ่ยว่าจะโกนจุกจะตัดจุกไม่สบายทุกที ไว้จุกในในปัจจุบันเนี่ยนะครับเด็กไว้จุกน้อยมากเขาไว้จุกจนอายุเข้ามฮะ เรียนมมหนึ่งมสองมสามยังมีจุกอยู่เลยจนเพื่อนๆล้อแต่พอจะโกนไม่สบายฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยไม่สบาย แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ย เขาไปที่วัด นะ ที่วัดศรีสะทองนะวัดศรีสะศรีสะทองนะเจ้าวาดรูปเก่าซึ่งมรณภาพไปแล้วเนี่ย เจ้าวาดบอกว่า ต้องนะถ้าโกนต้องมีฤกษ์ผานาทีดีแล้วต้องทำพิธีแล้วคนที่โกนให้เนี่ยต้องมีต้องมีบุญวาสนาด้วยไม่งั้นเนี่ยจะแย่ แล้วท่านก็รับในการโกนให้นะครับแต่พอโกนปุ๊บเนี่ยท่านก็แย่เหมือนกันนะ ปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับ นะแล้วเด็กคนนี้ก็โกนแล้วทุกวันนี้นะเป็นหนุ่มแล้วครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่แหละครับนะคนโบราณโบราณเขาถึงให้ลูกเขาไว้ ที่ไว้จุกไว้แกะเนี่ยก็ด้วยเหตุแห่งนี้แหละครับความไม่สบายเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องไว้แบบนี้นั้นหลวงพ่อโสธรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากองค์นี้นะครับ นี่เผอิญว่าผมเนี่ยเคยเป็นสมาชิกของชมรม นะชมรมนักข่าวและช่างภาพพระเครื่อง นะก็เลยมีนะครับที่เขาจัดสร้างไว้นะครับ พระ ที่นำมามอบนะร่วมสนุกเนี่ย ไม่มีเปิดให้บูชาที่ไหน เขาสร้างขึ้นเพื่อมอบให้กับผู้ที่ ส่งพระเข้าประกวดงานประกวดพระของชมรมนักข่าวและช่างภาพพระเครื่องนั้นใครที่ส่งพระเข้าประกวดก็จะได้นะจะได้วัตถุมงคล ในปีห้าชมรมนักข่าวและช่างภาพพระเครื่องนะซึ่งด้านหน้าเนี่ย
แปดนะครับในปีห้าแปด
นะจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ นะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นแบบหน้ากากฮะเป็นแบบหน้ากากก็คือเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างเนี้ยเยอะนะทำอย่างเนี้ยเยอะนะสมัยเมื่อก่อนเขาเขาไม่ค่อยได้ทำลักษณะอย่างนี้นะครับเหรียญน่ะ ช่วงหลังเนี่ย เขาทำในลักษณะแบบนี้เยอะเพราะจะมีมิติ นะมีมิติก็คือว่าเหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ยกลายเป็นกลายเป็นสองชิ้นฮะสองชิ้นก็คือชิ้นล่างเนี่ยนะชิ้นล่างเนี่ยเป็นเป็นเป็นเหรียญแล้วก็ส่วนชิ้นหน้าหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นหน้ากากซึ่งเขานำมาแปะ นะนำมาแปะใส่ก็เท่ากับเป็นสองชิ้นนะสองชิ้นประกบนะสองชิ้นประกบเนี่ยฮะนะฉะนั้นองค์หลวงพ่อจะเหมือนลอยออกมานะเป็นสองชิ้นประกบส่วนด้านหลังด้านหลังเป็นหลวงพ่อทวด นะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สีพิมพ์พิมพ์เสมาฮะ นะพิมพ์เสมานี่พระนะงดงามทีเดียวครับ นี่ครับ นะเหรียญนะเป็นล็อกเก็ตนะนะล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนนะนะล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนนะรุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากเลยนะครับนะถึงจะไม่ทันหลวงปู่หมุนนะครับล็อกเก็ตไม่ทันแต่ท่านรู้ไหมว่าเหรียญด้านหลังนะทันหลวงพ่อหนูหลวงปู่หมุนปลุกเสกฮะเหรียญด้านหลังเนี่ยทันหลวงปู่หมุนนะ นะครับทันนะครับไม่ใช่ไม่ทันนะครับรุ่นนี้นะแต่ล็อกเก็ตนะไม่ทันเพราะว่าล็อกเก็ตเนี่ยเขาสร้างเขาสร้างที่หลังฮะนะล็อกล็อกเก็ตสร้างที่หลังนะล็อกเก็ตนี่เป็นล็อกเก็ตไม่ไหม้ไฟรุ่นระงับดับภัยฮะรุ่นระงับดับภัยของหลวงปู่หมุนทิตะสีโลวัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับเขามีพิธีเนี่ยนะพิธีบวงสรวงนะครับนะกลางแสงพลังดวงจันทร์เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เริ่มบวงสรวงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาจนถึง หกโมงเช้าฮะของวันที่ หก มีนาคมปี ห้าแปด โดยพระคณาจารย์ชื่อดังพระอาจารย์ขวัญเมืองสุธรรมโมเจ้าวาดวัดป่าหนองหล่มเป็นประธานพร้อมด้วยพระอาจารย์อุดมทรัพย์สิริ คุปนะครับ สิริคุปโตหรือหรืออาจารย์จ่อยเนี่ยครับอาจารย์จ่อยสองศิษย์เอกหลวงปู่หมุนทิตาสีโลประกอบพิธีบวงสรวงมวลสารผงเก่าทันยุคหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงและครูบาอาจารย์อีกมากมายสมัยยังดำรงขันอยู่พิธีกรรมทุกขั้นตอนเข้มขลังตามตำรับตำราโบราณมวลสารในพิธีนำไปอุดหลังล็อกเก็ตไม่ไหม้ไฟรุ่นระงับดับภัยและลูกอมมหาลาภโดยมีศิษย์หลวงปู่หมุนและชาวบ้านละแวกใกล้เคียงมาร่วมพิธีกันอย่างคึกคักจนถึงรุ่งฟ้าสว่างหลังเสร็จพิธีนะครับนี่ นะก็รุ่นนี้เนี่ยตอนสั่งจองนี่นะครับคนสนใจสั่งจองกันเยอะทีเดียวครับนะรุ่นระงับดับภัยวันนี้เนี่ยเรานำมาให้ท่านนะได้ร่วมจับจองเป็นเจ้าของนะครับก็คือนะร่วมประมูลนะครับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้เนี่ย รูปล็อกเก็ตท่านจะเห็นนะครับรูปหลวงปู่หมุนเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีรูปหลวงปู่หมุนเนี่ยรูปเนี้ยที่ที่เขาเอามาทำล็อกเก็ตเนี่ยนะครับเนี่ยรูปเนี้ยนะครับ จริงๆรูปนี้เขาขึ้นอยู่ริมถนนนะเป็นป้ายโปสเตอร์ใหญ่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ นะเกิดไฟไหม้นะไฟไหม้ริมถนนแล้วไหม้เยอะมากฮะลามไปเยอะมากเลยแต่
ปาน
นะไม่ไหม้ไปที่โปสเตอร์
โอ้ย
แต่ รูปหลวงปู่หมุนไม่ไหม้ไฟครับนะ
เป็นตาย้านเป็นตาย้าน
เนี่ย รูปหลวงปู่หมุนไม่ไหม้ไฟเขาก็เลยนำเอารูปหลวงปู่หมุนมาสร้างเป็นล็อกเก็ตฮะแล้วรูปนี้ก็ยังอยู่ที่วัดป่าหนองหล่มนะนะรูปที่ไม่ไหม้ไม่ไหม้ไฟเนี่ยอยู่ที่วัด
กล้องนอร์มาลีนะจริงๆมันเป็นไอ้อ่าเขาเรียกอะไร
ป่า หนองหล่ม นะมาถึงรุ่นนี้หน่อยนะครับนะรุ่นนี้ซึ่งกระแสความนิยมกำลังกำลังมาแรงและถามหากันเยอะทีเดียวพระขุนแผนครับพระขุนแผนพายทิพมณี
ไม่ไลอา
พายทิพมณีเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่แสงได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับรุ่นนี้เนี่ย
เก้าสิบเก้าอัน
มวลสารดีพิธีดีพิมพ์สวยลองดูฮะนะลองดูนี่ครับนะเนื้อสวยมากพิมพ์สวยนะครับด้านหลังมีอักขระยันต์ท่านดูฮะนะสวยงามมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ
กล้องไอ้กล้องธรรมดา
เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีฤกษ์มงคลได้จัดให้มีพิธีพีมวลสารเป็นปฐมฤกษ์นะครับจัดพิธีนะพระขุนแผนพายทิพมณีโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอาวุโสอายุหนึ่งร้อยแปดปีพระครูอุดมรังสีหรือหลวงปู่แสงจันทวังโส
เอาฝาขาวอ่ะ
วัดโพชัยนครพนมเมตตาประกอบพิธีกรรม นะพพีมวลสารอาถรรพ์มากมายมวลสารดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าช้ามวลสารลูกอมพายกุมารมวลสารลูกอมพายกัญญามวลสารว่านมหาเสน่ห์ร้อยแปดผงมงคลจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
รายการของ
พีลูกอมสายขุนแผนหลายรุ่นเป็นต้น นี่ครับแล้วเขาก็เปิดให้สั่งจองตอนนี้ผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปิดให้บูชาแล้วมีเนื้อนำเลิกเศรษฐีสร้างจำนวนหนึ่งร้อยแปดองค์นะครับพระขุนแผนพายทิพมณีฝังตะกรุดทองหนึ่งดอก สองจุดหนึ่ง เนี่ยเนื้อน้ำพีมั่งมีทรัพย์เก้าสิบเก้าองค์ สองจุดสอง เนื้อน้ำเงินเสน่ห์เศรษฐีเก้าสิบเก้าองค์ แล้วก็สามพระขุนแผนพายทิพมณีฝังตะกรุดเงินสามดอก เนื้อชมพูมหาทรัพย์จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนื้อม่วงพาวเสน่ห์จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนื้อขาววาสนาพันล้านจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ สามจุดสี่ นี่เนื้อฟ้าค้ำดวงหนุนโชคจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์สี่พระขุนแผนพายทิพมณีเนื้อก้นครกสร้างจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์อันนี้ก็ทำเป็นแบบลุ้นโชคนะครับนะลุ้นโชคฝังตะกรุดสามกษัตริย์เก้าสิบเก้าองค์ทูโทนทองเหลืองสี่ร้อยองค์ฝังตะกรุดเงินห้าร้อยองค์ฝังตะกรุดทองแดง สองพัน องค์ฝังพลอยมวลสารเก่า หนึ่งพัน องค์นะครับนี่แล้วก็มีลูกอมด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครสนใจเนี่ยบูชาได้แล้วนะครับพระขุนแผนพายทิพมณีของ หลวงปู่แสงอายุหนึ่งร้อยแปดปีนะครับวัดโพชัยจังหวัดนครพนมนะครับอันนี้นะเปิดให้บูชาแล้วนะครับเคยไปหรือเปล่าผมเนี่ยเคยไปหาหลวงปู่แย้มตอนสมัยที่ท่านยังดำรงขันอยู่นะครับไปหลายครั้ง
ว่าใครเคย
นะหลวงปู่แย้มเนี่ยท่านเป็นพระต้องบอกว่าเป็นพระที่ธรรมถะแล้วเรียบง่าย หาพระแบบเนี้ย นะลำบากฮะนะหาพระอย่างนี้ยากท่านท่านเมตตาลูกศิษย์ลูกหาหมดเลยหลวงปู่แย้มเนี่ยท่านอายุมากนะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยท่านอายุมากแล้วนะครับนะวัดท่านเนี่ยอยู่ริมน้ำนะ อยู่ริมน้ำ อายุท่านมากก็จริงแต่ท่านยังแข็งแรงมีครั้งหนึ่งเนี่ยท่านดำน้ำลงไปแล้วจานอักขระวัตถุมงคลนะหลวงพ่อแย้มเนี่ย ท่านแข็งแรงมากๆสมัยเมื่อก่อนนะครับท่านเป็นคนที่รูปร่างใหญ่นะหลวงพ่อหลวงพ่อแย้มเนี่ยจะรูปร่างจะใหญ่ นะครับแล้วท่านก็เก่งในเรื่องของคาถาอาคมอักขระเลขยันต์นี่ท่านเก่งตะกรุดท่านเนี่ยสุดยอดเลย ตะกรุดของหลวงพ่อแย้มไม่รู้ว่านะ ใครเคยมีบ้างหรือว่าแฟนรายการผมมีไหมตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดคอหมา ตะกรุดคอหมาของหลวงพ่อแย้มเนี่ย หลวงพ่อแย้มทำไมถึงถึงขึ้นชื่อลือชาในเรื่องตะกรุดคอหมาท่านเป็นคนที่รักสุนัขมากๆและเมตตาสุนัขมากๆท่านอยู่กับสุนัขตลอดฮะแล้วใครเข้าหาเนี่ยถ้าเข้าหาต้องผ่านด่านเขาเรียกว่าด่านสิบแปดอรหันต์นะครับก็คือด่านเนี่ยสุนัขเนี่ยเต็มเลยแล้วนั่งห้อมล้อมท่านเลยนอนอยู่ห้อมล้อมท่านเลยนะครับใครจะไปทำร้ายท่านหรือเข้าถึงตัวท่านเนี่ยลำบากนะครับเพราะว่าห้อมล้อมท่านตอนตอนท่านยังอยู่เนี่ยแต่เข้าไปนะเข้าไปก็ถ้าคนที่แพ้เรื่องของของกลิ่นสุนัขเรื่องอะไรก็จะมีปัญหาหน่อยนะครับแต่ถ้าคนไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะนะก็เข้าไปนั่งคุยท่านรักนะอยู่ตรงนั้นหมดฮะสุนัขเนี่ยอยู่ห้อมล้อมท่านหมดเลย แล้วท่านนอกจากจะรักสุนัขท่านยังเป็นห่วงสุนัข สุนัขเวลาที่มันชอบเล่นนะมันชอบเล่นแถวแถวนั้นเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นนะมันเป็น เป็นท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะครับเวลาที่สุนัขเนี่ยพอมาอยู่ในวัดก็กลายเป็นหมาวัดเนี่ยหมาวัดนะเวลาที่ออกไปมันก็ไปเล่นนะไปกัดไก่ชาวบ้านบ้างเว้น ปรากฏว่า นะโดนยิงหางจุกตูดมานะครับโดนยิงโดนตีนะหลวงพ่อแย้มสงสารฮะ นะหลวงพ่อแย้มสงสารก็เลยทำตะกรุดแฝนคอให้แฝนคอหมาทุกตัวเอาตะกรุดแฝน แฝนต่อแฝนคอแต่ไอตัวไหนที่มันที่มันค่อนข้างซุกซนหน่อยก็นะแขวนมันนะแฝนคอปรากฏว่าพอแขวนคอเนี่ยนะครับมันออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วไปกัดไก่เขาอะไรเขานี่ เขายิงฮะ
ค่ะ
นะเขายิงเนี่ยปรากฏว่ายิงแล้วยิงไม่เข้าฮะ
ค่ามาส่งแค่
ยิงไม่เข้านะ เขาก็เลยตอนเนี้ยไล่จับหมาเพื่อเอาตะกรุดฮะตะกรุดคอหมาของหลวงพ่อแย้มเลยดังฮะพอตอนหลังท่านมาดังเรื่องเสือเสือกระโดด
แต่ถ้ามาส่งถ้าจะส่งสองร้อยนะ
นะครับ เสือกระโดดเนี่ยดังไปปลายแล้วนะครับไปปลายแล้วก็คือหลวงพ่อหลวงพ่อแย้มท่านอาพาธนะครับเริ่มอาพาธตอนไปปลายแล้วแล้วก็มาดังในตอนที่ท่านนะละสังขารก็ดังฮะ
แปดสองห้าเนี่ย
นะเสือกระโจนนะครับ
แล้วก็ล็อกเก็ต
มีที่ทำออกมานะครับทุกวันนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ของหลวงพ่อแย้มแต่รุ่นนี้เนี่ยหลวงพ่อแย้มรุ่นนี้นะครับที่คุณวีรพลเขาพูดถึงเนี่ย เป็น นะเป็นหลวงพ่อแย้มนะครับ
คงต้องชำระเงิน
เป็นพระยอดธงฮะนะพระยอดธงรุ่นหนึ่งปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนื้อทองแดงนี่นะหลวงพ่อแย้มครับนะคุณวีรพลจ้อยทองมูลเขาเขียนไว้ทั้งประวัติความเป็นมานะครับท่านลองไปศึกษานะครับลองไปศึกษาเอาเป็นว่าผมเล่าให้ฟังคร่าวๆเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับหลวงหลวงพ่อแย้มหรือหลวงปู่แย้มเนี่ยท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากนะครับนะท่าน ท่านเมตตาไม่เลือกนะครับไม่เลือกยากดีมีจนนะครับใครก็แล้วแต่ท่านเมตตาหมดฮะไม่ว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์ไปหาท่านเนี่ย ไปหาท่านคุณถอดไว้หมดฮะ คุณต้องถอดยศออกหมดนะครับนะเพราะว่าท่านไม่สนใจยศไม่สนใจยศตำแหน่งนะทุกคนเท่าเทียมกันหมดมาหาท่านเท่าเทียมกันหมดนะครับท่านไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ
ถ้าโทรมาแล้ว
นะ ท่านเก่งเรื่องยันมหาเบาฮะนะยันมหาเบาเป็นตำราของหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้องกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับอุปเทศของการใช้มงคลของท่านเนี่ยยืนวันยืนยันว่าต้องห้ามเรื่องด่าพ่อล่อแม่นะครับมาบางคนติดปาก
ชื่อพี่คนเดียวก็ได้
บางคนติดปากนะครับพอทำอะไรหน่อยก็ แม่แม่
แล้วก็กสิกรแรกเนี่ยสองหนึ่งส
ครับนะฮะเขาก็มีอย่างเนี้ยฮะคือจะจะด่าพ่อล่อแม่นี่ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยหลวงพ่อแย้มท่านห้ามนะในเรื่องแบบนี้นะครับแล้วสมัยก่อนก็ห้ามเรื่อง ลอดราวตากผ้านะราวตากผ้าเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเขาไม่ได้ตากผ้าเฉพาะเสื้อนะครับไม่ใช่เฉพาะเสื้อเฉพาะอะไรเขาตากหมดฮะราวเนี่ยเขาตากกางเกงเขาตากชุดชั้นในเขาตาก กางเกงในนั้นเขาห้ามฮะห้ามลอดราวตากผ้า นะ แล้วก็ นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย ลักษณะแบบนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้เขาก็จะหลีกเลี่ยง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ก็จำเป็นนะครับเพราะบางทีมันมีอย่างสะพานลอยเงี้ยนะเราอาจจะต้องนะต้อง ลอดต้องอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับตามอย่างนั้น นะครับสิ่งสำคัญเขาบอกว่าอย่าทำความชั่วอย่าไปด่าแม่พ่อของใครไม่เช่นนั้นของขลังวัตถุมงคลจะเสื่อมนะแล้วจะไม่คุ้มครองอันเนี้ยเป็นเรื่องที่หลวงพ่อแย้มท่านเน้นนะฮะ ท่านเน้นนะครับส่วนพระยอดธงรุ่นหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยของหลวงพ่อแย้มพุทธคุณเนี่ยครอบจักรวาลเลยนะครับครอบจักรวาลหลวงพ่อแย้มท่านละสังขารเมื่อวันที่สี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธสิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีถือเป็นการ นะครับเป็นการ ปิดตำนานพระเกจิดังนะครับแต่ว่า ปฏิปทาของท่านความดีของท่านยังถูกกล่าวขานมาจนถึงปัจจุบันแล้วทุกวันนี้นะครับพระอาจารย์สงบ เจ้าวาดนะเจ้าวาดของวัดตะเคียนได้สืบ สืบสายวิชาของหลวงพ่อแย้มไว้แล้วก็พัฒนาวัดได้เจริญรุ่งเรืองฮะ พัฒนาวัดได้ดีมากนะครับพระอาจารย์งบนะสงบเนี่ยเป็นหลานของหลวงพ่อแย้ม นะเป็นหลานหลวงพ่อแย้มและปัจจุบันเป็นเจ้าวาดแล้วท่านก็ดูแลวัดเป็นอย่างดีวัดเจริญรุ่งเรืองแล้วท่านก็พัฒนานะครับพัฒนาจากเดิมเนี่ย ไม่มีนะครับตลาดน้ำเนี่ยไม่มีนะพระอาจารย์สงบท่านก็มาพัฒนาเป็นตลาดน้ำให้ชาวบ้านได้มีการทำมาค้าขายนะครับเขาขายของขายอะไรกันนะครับแล้วก็สร้างนะสร้างโบสถ์งดงามนะครับมี สถานที่ให้ไปเที่ยวชม มีการสะเดาะเคราะห์นอนโลงนะครับมีกิจกรรม ทางศาสนาให้ได้ไปนะไป เข้าพิธีกันนะครับสำหรับวัดตะเคียนถ้าใครอยู่ใกล้วัดตะเคียนนนทบุรีก็ลองไปดูนะครับ